วันนี้เป็นวันที่สุดมาก1วันสุดแบบ สุดใจขาดดิ้นขอใช้คำนี้นะคะ สภาพหัวสภาพหน้า มื้อเช้าของแนนวันนี้ก็คือสลัดกินจะหมดแล้วแหละแล้วก็เอาอาหารอื่นตั้งไว้เพื่อดมกลิ่นแล้วก็กินผักเชื่อไหมว่าแนนว่าแนนกินผักอะแข่งกับน้องวัวได้เลยนะน้องวัวน้องควายกินผักเยอะมาก
แล้วเดี๋ยวแผนวันนี้มีทำอะไรบ้างคะ
เยอะมากในชีวิตก็เพราะว่าแนนต้องถ่ายคลิป2ตัวแล้วก็เดี๋ยวกลับมาวันนี้นะคือต้องมาขายของมือ2ตัวเองก่อนใน Instagram นะคะเดี๋ยวขอตัวทานข้าวแป๊บนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้เลทมากๆแล้วชีวิตเพราะว่า 11 โมงกว่าแล้ว ก็คือว่าเราอะต้องไปออฟฟิศแต่ก็คือไปในวันที่เราไม่มีรถแต่จริงๆบ้านกับออฟฟิศห่างกันแบบไม่เกิน2 นาทีป่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มแต่งหน้ากันตรงนู้นแล้วดูสภาพตอนนี้ดิแต่งตัวมา ใส่ชุดอะไรงงตัวเอง แต่แน่เปิดตัวพนักงานคนที่1น้องหยกนะคะ อันนี้ก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะนอกจากจะเป็นผู้ช่วยก็เป็นคนขับรถด้วยทำกับพี่มานานแค่ไหนล่ะคะ
จะครบปีละไวมาก
เฮ้ย เร็วอ่ะ
เร็วสุด
พี่มีนิสัยอะไรแปลกๆปะ
นิสัยแปลกๆเหรอยังไม่เจอ
เฮ้ย
พูดขนาดนี้ต้องเพิ่มเงินเดือนให้แล้วปะ อ๋อจะมีอย่างหนึ่งคือเราจะเป็นคนที่ประเภทแบบเช็คไลน์ตอนเช้าบางทีตื่นมาหยกพรุ่งนี้เจอกันบ่ายนะอะไรอย่างเงี้ยตี 5ทักมาบอกอะ หยกพรุ่งนี้เจอกันเที่ยงเจอกันบ่ายอะ
ก็คือเราเป็นคน feel เหมือนแบบตอนกลางคืนเราสมองแล่นเราก็จะทำงานนู่นงานนี้งานนั้นเยอะนะคะทุกคนก็คืออย่างที่แนนทุกคนรู้กันอยู่ว่าแบบแนนไม่ได้เป็นแค่แบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ยังเป็นแม่ค้าด้วยนะ
นักธุรกิจสาว
เราทำหลายอย่างอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบตอนคืนเราก็นั่งทำงานด้วยอย่างเช่นวันนี้ทุกคนมาติดตามชีวิตแนนจะได้เห็นจนถึงตอนกลางคืนไปเลยนะคะว่าแนนทำอะไรบ้างเป็นแนนมันเหนื่อยนะ เหนื่อยจริงนะถึงออฟฟิศแล้วอย่างรวดเร็วยังเมาเรื่องหนึ่งยังไม่จบเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูในออฟฟิศกันนะคะ โอเคตั้งกล้องเรียบร้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีคนเลยนะคะอ่ะโอเค เพิ่งจะได้เปิดคลิปกันอันนี้ก็คือออฟฟิศนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมโปรดของแนนที่แนนชอบมานั่งถ่ายตรงนี้นะคะคือแสงมันจะเข้าตรงนี้พอดีแต่ว่าเดี๋ยวแนนจะขอแต่งหน้าเพื่อเตรียมตัวไปถ่ายงานกันนะคะแต่ช่วงนี้นี่สังเกตเลยเรื่องของสิวนั่นเองค่ะนี่เห็นปะคือสิวของแนนอะค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากๆนะจ๊ะและทีนั้นแล้วดิฉันขอแนะนำ item สุดลับสุดเด็ดนะคะแต่วันนี้จะไม่ลับอีกต่อไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะมาบอกกันแล้วค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ Mederma Intense Gel นั่นเองค่ะ น้องอะไปรู้จักมาตอนที่ไปอเมริกา ก็คือแบบมันเครียดเรื่องปัญหาสิวต่างๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเภสัชที่อเมริกาแล้วก็แพทย์ที่อเมริกาเขาแนะนำเลยนะ ให้ใช้ตัว Mederma ตัวนี้ น้องนะคะ จะมาช่วยแต้มตัวนี้ตรงรอยสิวของเรานะคะ หรือว่าสะเก็ดสิวที่แบบคือเพิ่งเป็นสิวแล้วแบบแงะหัวสิวบีบหัวสิวไปแล้ว แล้วมันมีอาการที่ตกสะเก็ดนะ ให้รีบทาเลยทันทีนะคะ อย่างเช่นเม็ดนี้เป็นต้น นี่เม็ดเจ้ากรรมนะ เป็นมาเป็นเดือนแล้วนะ น้องไม่จบไม่สิ้นกับชีวิตน้องแนนสักทีอ่ะ ก็เลยต้องงัดตัวเด็ดนะคะ ตัว Mederma มาใช้นั่นเองนะคะ ให้ป้ายออกมาแบบนี้ทุกคน อย่างนี้เลยเล็กๆ อย่างนี้นะคะ เล็กๆ ได้ประสิทธิภาพขั้นสุดยอด ให้เอาป้ายลงไปเลย ตึ๊ก อย่างนี้ ป้ายโดยไม่ต้องวน คือทาไปแล้วมันจะเย็นๆหน่อย แล้วก็กลิ่นเป็นกลิ่นแพทย์กลิ่นสะอาด รู้สึกปลอดภัยเวลาใช้ตัวนี้ก็คือปลอดภัย แล้วหลอดหนึ่งอ่ะคือแบบดูเหมือนเล็กนะ แต่จริงๆแล้วเราใช้เพียงแค่แบบ เสี้ยวเดียวเท่านั้น เนี่ยแล้วเนี่ยคือเป็นเจลใส เนี่ยแล้วก็ทาปุ๊บซึมแล้ว เนี่ยคือออกมาก็คือแห้งแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ซึมไวมาก ทุกคนเพียงแค่ป้ายทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวน้องก็จะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นตัวเดียวในท้องตลาดเลยที่ใช้เพียงแค่วันละ1ครั้งเท่านั้นจ้ะ มันจะไม่ได้มีวุ่นวายมาจุกจิกจุกจักอะไรในชีวิตเราไม่ต้อง อย่างแนนอะแนนชอบป้ายตอนก่อนแต่งหน้าเพื่อเคลือบไว้ก่อนในการลงรองพื้นในการลงแป้งอะไรอย่างเงี้ย เพื่อมันไม่ได้ไปหมักหมมกับไอตัวเม็ดเดิม มันจะได้ไม่เกิดสิวขึ้นมาอีกครั้งนึกออกไหม และที่สำคัญนะคะ เขาใช้ได้ทั้งใบหน้าและลำตัว รอยแผลเป็นต่างๆนานาด้วยอะที่แบบเกิดจากคีลอยด์อะไรแผลผ่าตัดแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุนะคะ ก็สามารถนำมาทาได้เหมือนกันนะคะ บางคนอะใช้ตัว Mederma ป้ายไปนะคะ อาจจะมีอาการคันนิดๆหน่อยๆยุบยิบยุบยิบนะคะ ไม่ผิดแปลกบอกไว้ก่อนเผื่อบางคนผิวเบาบางมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีการคันยุบยิบเกิดขึ้นได้นะจ๊ะแล้วก็พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะแบบลงการแต่งหน้าได้อย่างเต็มที่ อันเนี้ยเป็นทริคพิเศษที่อยากจะแนะนำว่าให้ใช้ตอนเช้าแล้วมันจะเลิศ จะมีคุณพี่
พี่แนนทำอะไรอ่ะ
ตอบไลน์ลูกค้า คืออย่างแนนก็เป็นคนหนึ่งที่ตอบไลน์ลูกค้าเองนะคะ หมายถึงว่าลูกค้ารีวิวนะ ก็คือแบบนั่งตอบเองเนี่ย ดึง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 เนี่ย ก็คือแบบตอบเองหมดเลย เพราะว่าเราจะได้จำได้ว่างานนั้นคืองานอะไร เรารับงานอะไรไปแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วแบบต่อรองราคากันอะไรประมาณนี้เราเป็นคนแบบรับเรื่องอ่ะ มันจะได้โอเค อ่ะ มาแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวต่อ
พี่แนน
ฮะ
เร็วๆหน่อยจะบ่ายโมงแล้ว
อุ้ย ชีวิตอินฟูนะคะทุกคน นี่ ไม่ทิ้งรอยคราบต่างๆไว้ให้เลยนะคะ เมคอัพแค่ไหนก็เอาอยู่ ย้ายที่ย้ายถิ่นนะคะทุกคน ตามมาค่ะ เรากำลังถ่ายเป็นคลิปคอนเทนต์ที่ชื่อว่าใบไหนจริงใบไหนปลอมนะคะใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะฝากคอมเมนต์เบ้ามอยบอกกันนะคะว่าได้ประโยชน์กันบ้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวขออัดแป๊บนึงนะคะ มาแล้วใบไหนจริงใบไหนปลอมนะคะ อันนี้ก็คืออัดเรื่องกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องตรงกลับบ้านนะคะเพื่อไปถ่ายอีกตัวนึงนะทุกคน สู้สิวะหญิงไปเจอกันที่บ้านค่ะ อัดถึงตอนนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วตามติดชีวิต1วัน
โอเคก็คือเมื่อกี้ไปสตูดิโอมาถ่ายมาเรียบร้อยนะคะแล้วก็กลับมาก็มาเปลี่ยนชุดนะแล้วเรากำลังจะถ่ายต่ออีกหนึ่งคลิปนะคะอันนี้เป็นคลิป Q&A นะคะใครอยากถาม Q&A กับแนนอะก็ถามเข้ามาได้ใน Instagram นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาคอยตอบเนาะไปกดติดตาม Instagram แนนตรงนี้เลย nn.lardapha นะคะเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังการถ่ายงานดูขาตั้งกล้องซะก่อน สตู ขาตั้งกล้องเสียก่อนดู อลังการปะทีมงาน18ล้านคนอ่ะมาเดี๋ยวไงไปถ่ายอีกคลิปนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวแสงหมด เราแบบวันนี้ แมทลุคเสื้อผ้าได้เก่งพอความมั่นใจขึ้นนะคะความสวยมันเกิดจากภายในทุกคนถ้ายังไงแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ต่างๆด้วยนะคะไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว
แต่ยังมีงานอีก เรายังไม่จบเท่านี้1วันของเราต้องจัดเต็มเดี๋ยวเราต้องไปตัดต่อรูปพี่แนนแล้วก็แต่งรูปด้วยแล้วก็เห็นทางตัดต่อเขาส่งคลิปมาใหม่ให้ตรวจวันนี้เราต้องไปนั่งเคลียร์งานตรงนั้นด้วยเพราะว่าคลิปจะลงแล้วแล้วตอนนี้สิ้นเดือน
ทำไมอยู่
เงินเดือน ทั้งตากล้องตัดต่อกราฟิกผู้ช่วยเข้าฟิตด้วย
โอ้ยเข้าฟิต เป็นลมอ่ะโอเคเห็นป่ะบอกแล้วว่าทำไมต้องทำงานเยอะไปค่ะ สู้สู้สิวะหญิงไป กลางวันนี้ ข้าวมันไก่ค่ะ อยู่ดีกินดีปะ
อยู่ดีกินดีพี่แนนเลี้ยงดีสุด ขนาดนี้ต้องเพิ่มเงินเดือนให้แล้วปะ
ตอนแรกน้ำหนักเท่าไหร่
วิไม่บอกได้ไหมอะขึ้นมาหลายโลอยู่
เอาจริงๆก็คือว่าตั้งแต่มีน้องหยกเข้ามานะคะชีวิตก็คือดีค่ะมีเวลาแก็บว่างได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะขายแล้วนะคะใครชอบตัวไหนนะคะก็กดเลื่อนขึ้นเลยนะจ๊ะ
นี่นะคะเบื้องหลังการทำงานนี่ CEO ของเรา นั่งทำเองลงฟุตเองเลยค่ะอีกนิดก็จะตัดเองแล้วอันนี้เป็นฟุตของอะไร
ฟุตที่ถ่ายไปวันนี้นะคะเราก็พอถ่ายเสร็จเราก็จะต้องอัพนะคะ
ลงส่วนมากเราจะทำงานกันผ่าน Google Drive แล้วก็ส่งไปให้ตัดต่อ
ตัดต่อใช้โปรแกรมอะไรเดี๋ยวโทรถามเลยรอฟังไปพร้อมๆกันเพราะเอาจริงนะทุกวันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัดต่อใช้โปรแกรมอะไร <laughs> ตั้มใช้โปรแกรมตัดต่ออะไรอ่ะพี่อัดคลิปอยู่
Premiere Pro ค่ะ พี่แนนเดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมหนูอาบน้ำ
เอา <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่โทรไปใหม่เดี๋ยวเรามาโทรหาตัดต่อเราอีกรอบนึงดีกว่าเพราะเมื่อกี้นั่งอาบน้ำอยู่
สวัสดีค่ะ
อ่ะมาถึงการสัมภาษณ์นิดหนึ่งการทำงานกับฉันมีอะไรที่แบบแปลกบ้าง
แปลกก็คือจะเป็นคนที่เวลาจะถ่ายคลิปคลิปหนึ่งสมมติเป็น vlog อย่างนี้นะ จะถ่ายเยอะมาก เข้าห้องน้ำก็ถ่าย ทิ้งขยะก็ถ่าย กินอะไรหยิบทิชชู่ขึ้นรถไฟก็คือถ่ายเยอะมาก อย่างคลิปที่คนดูทางบ้านจะเห็นว่าแบบ อุ๊ย ยาวประมาณ10 นาที 15 นาทีอย่างเงี้ย จริงๆมันอาจจะมาจากฟุตที่พี่แนนตั้งกล้องอัดไว้1 ชั่วโมงก็ได้ แต่ว่าตัดที่พูดไปเรื่อย ที่พูดไม่รู้เรื่อง ที่นอกเรื่องไป 45 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนี่ก็คือน้องตั้มนะคะตัดต่อของแนนเองค่ะ
โบนัสนะคะ ถ้ามี
อ่ะ เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าพนักงานที่ฉันทวงโบนัสตลอด นี่ก็เป็นหนึ่งในตัดต่อนะคะจริงๆพนักงานประจำของแนนก็จะมีน้องโยกน้องตั้มนะคะแล้วก็มีออนเนี่ยเป็นเพื่อนเลยเป็นเพื่อนที่มหาลัยนะคะที่แบบมาช่วยในเรื่องของกราฟิกเดี๋ยวขอโทรหาออนอีกหนึ่งคนดีกว่ามา อีออนกำลังอัดคลิปสัมภาษณ์ถามถึงกูตอบตามความจริง
อันนี้ไม่ว่าเธอจะแต่งงานเหรอ
แต่งงานบ้าอะไรล่ะ แนนมีอะไรที่แปลกบ้าง
อาจจะแบบว่าชอบอะไรที่แบบเยอะๆหมายถึงเยอะๆในที่นี้ไม่ใช่ว่ามือเป็นคนเยอะนะแต่หมายถึงว่า
แน่นๆถม
เออเออเออใช่ใช่แต่
ๆเอาจริงนะแนนอะเคยคิดว่าเฮ้ยหรือว่าฉันนะเป็นคนที่แปลกคนอื่นอะไม่ได้แปลก สรุปแล้ว คนอื่นอะแปลก ฉันน่ะปกติ ฉันปกติ ไม่แปลก
เนี่ยอันเนี้ยแปลก
อ๋อ วันนี้มีน้องคนนึงมาเซฮัลโหล ตะเด เอแลลูเอลูแล
อะไรอ่ะพี่แนน
พนักงานอัดคลิป1วันในการทำงานทำไมถึงมีค่าใช้จ่ายมาใช้สุรุ่ยสุร่ายทำอะไรไปบ้างวันๆฉันก็คือ
เออ เออ
หนึ่งในนั้นพรีเซนเตอร์หลักนะเอแคร์ติดขนตา แบรนด์ขนตาและติดโย
ตัวแม่ V1 ปะ
ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ค่ะไปซื้อกันได้ที่
สั่งได้นะคะ
IG ตรงนี้เลยนะคะขนตา กิจกรรมต่อไปโอนเงินให้พนักงานค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันต้นเดือนนะคะ
เงินเดือนฉันด้วยนะ
เงินเดือนเธอด้วยเหรอ
เออ
ค่าอะไร
เป็นน้องที่น่ารักในบริษัท ฮะ
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมไลฟ์แล้วนะคะนี่ เฮ้ยชีวิตแม่ค้าออนไลน์ของจริงทุกคนสวัสดีค่ะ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 ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อซาตินทุกคน คือแบบได้สั่งทำการผลิตมานะคะทุกคนเหลือเพียงแค่250 บาทเท่านั้นค่ะและตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วค่ะ ทุกคนเชื่อไหมว่าคือไลฟ์จบไปแล้วนะแต่เบื้องหลังเราก็ยังไม่จบนะคะเพราะว่าเราจะต้องมาเช็คแบบคนที่โอนเงินมาแล้วแล้วก็แคปหลักฐานต่างๆนานานะคะแต่ไงแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่สั่งซื้อกันเข้ามาคือแบบ มันเยอะมากจริงๆดูดิคือแบบมันเยอะมากแล้วคือมันมีค้างในระบบอีกเยอะมากๆอ่ะ1วันของเรา ยังไม่หมด ไปลุย โอ้โหขยันขันแข็งอ่ะเราก็จะมากินข้าวไปตอบลูกค้าไปนะคะงานหลักๆของแนนในแต่ละวันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนยังไงแล้วใครชอบคลิปแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็คอมเมนต์เม้าท์มอยบอกกันนิดนึงนะคะไงวันนี้แนนขอตัวลากันไปก่อนแล้วไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ส่วนผิวหน้าดีๆนะคะสร้างได้หาได้ทำได้นะคะงานแนนฝาก Mederma ด้วยนะคะดูสิ เรื่องรอยสิวนึกถึง Mederma บ๊ายบาย แต่ถ้าเกิดมองว่าแนนทำงานหนักแล้วอีกหนึ่งคนที่หนักกว่า นั่งอยู่นี่ปิดให้แล้วปิดให้แล้วไม่งั้นจะชอบอุ๊ยปิดแล้วน่าเกลียดกว่าเดิมเพราะอะไรวะเหมือนแก้ผ้า แล้วดูชุดดิชุดนี้ซื้อมากี่บาทถามจริง ถามจริง โอเคเลิก ไปทำงานต่อ